สวัสดีค่ะมาชมนะคะกับข้าวของเรานะคะ วันนี้เราก็ ผัดกะเพรานะคะ ผักคะน้านะคะ หมูสับ หมูสับนะคะ ไม่มีปลาหมึกนะคะ นี่แหละค่ะที่เราทำนะคะ ดูสิคะก็ใส่ผักคะน้าใบกะเพรานะคะ แล้วก็พริกแดงๆนะคะ แล้วก็ตำบุเข้าไปนะคะ บุไปในนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็มีนะคะ แกงอ่อมนะคะ แกงอ่อมใบยอนะคะ กับ นี่นะคะ หอยแมลงภู่นะคะ นี่นะคะ ใส่กะทินะคะ เราทำเสร็จแล้วเราก็มาให้ท่านผู้ชมนะคะ เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เมนูที่เราทำนะ แต่ละวันว่าเราทำอะไรนี่ เราก็ทอดปลาหมึกกรอบนะคะ มีทั้งหนวด มีทั้งเนื้อนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมคะเนี่ยกรอบแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีหนวดด้วย นะคะ แล้วก็ แต่ละวันนะคะว่าเราจะทำอะไรบ้าง เราจะ บางวันเราก็ซื้อเราไปชมที่ว่า ร้านไหนทำกับข้าวอร่อย ร้านไหนที่ว่ากับข้าวพอใช้ได้ เราก็ไปอุดหนุนนะคะ แล้วเราก็จะเอามา เอาซื้อมาแล้วก็จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ทานทานให้ชมนะคะ นี่นะคะ แกงอ่อมนี่อร่อยมากนะคะ แกงอ่อมใบยอนะคะ กับหอยแมลงภู่นะคะ อันนี้เราก็ทำเองนะคะ วันนี้เราก็ไม่ไม่บอกไม่ได้บอกวิธีทำเราก็จะมาแนะนำนะคะ แนะนำเมนูอาหารที่เราทำนะคะ แต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าอร่อยขนาดไหน มีใครชอบบ้างหรือว่าชอบกินแบบไหนนะคะ เราก็มาแนะนำให้ชมนะคะ วันนี้เราก็แนะนำนะคะ ผัดกะเพราหมูสับนะคะ ผักคะน้านะคะ ใส่ใบกะเพรา หอมๆแต่อย่าบุพริกละเอียด บุพริกให้เป็นเม็ดๆนะคะ มันจะอร่อยเข้มข้นไปนะคะ อันนี้ก็หนึ่งนะคะหนึ่งเมนูที่เราทำนะคะ และเมนูที่สองก็แกงอ่อมใบยอนะคะ เมนูที่สองที่ทำนะคะ เมนูที่สาม ก็ทอดปลาหมึกกรอบกรอบเนื้อกับหนวดปลาหมึกนะคะ แบบอร่อยอร่อยนะคะ ให้ท่านผู้ชมการทำกับข้าวนะคะ บางวันเราก็ทำเอง บางวันเราก็ไปซื้อ แล้วเอามาแนะนำให้ท่านผู้ชมนะคะ แต่ละวันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะค่ะบางวันเราก็กิน บางวันเราก็ไปถ่าย เอ่อ ถ่ายนะครับ ธรรมชาติข้างนอก เราไม่เจาะจงว่าเราจะทำกับข้าวอย่างเดียวนะคะ ของเรารวมทุกอย่างนะคะที่เราถ่ายทำนะคะ ถ่ายธรรมชาติ ถ่ายวัด ถ่ายองค์พระ ทำอาหารกินอาหารนะคะ รวมหมดนะคะ เขาเรียกว่ารวมมิตรนะคะ รวมมิตรนะคะ ช่องถ่ายทำแบบรวมมิตรหมดนะคะ ก็เหมือนกับเราช่อง เอ่อ เรียกว่ากระท่องหรือช่องรวมมิตรนะนะคะ หลายๆอย่างนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ไลฟ์ต่อไป คลิปต่อไปว่าเราจะแนะนำอะไรมานะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า